สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ เช้านี้กับคนเกษตรมือใหม่ครับผม วันนี้เราก็จะมาติดตามดูทุเรียนต้นนี้นะครับ ซึ่งเป็นทุเรียนต้นที่ผมได้แก้ไขไปนะครับ เกี่ยวกับโคกเขาแห้งนะครับ โคกแห้งไวนะครับโคกแห้งไว อาการก็คืออาการใบใบจะห่อนะครับ ใบห่อใบบิดนะครับ ใบแห้งนะครับ ก็มาหาสาเหตุทำไมมันถึงแห้งไวก็มาเจอรากมะม่วงนะครับเพราะว่าผมปลูกใกล้ต้นมะม่วงเกินไปนะครับ รากมะม่วงรากใหญ่นะครับ พุ่งเข้ามาสองรากนะครับ ก็ได้ตัดออกให้ตรงนั้นนะครับ หลังจากตัดรากมะม่วงออกให้แล้วนะครับ เขาอีก ผ่านมาสักระยะนี่เขาก็มีการ แทงยอดนะครับ ก็คือแทง แทงยอดสองรอบนะครับสองรอบใบ รอบแรกผ่านไปแล้วนะครับ รอบแรกผ่านไปแล้ว ก็ใบที่ออกมาก็ใบเป็นใบที่ได้รูปได้ทรงขึ้นนะครับ ใบไม่ห่อใบตรงนะครับ อรอบนี้เป็นรอบที่สองเราจะมาดูรอบที่สองกันนะครับ ว่าใบเขาจะเป็นยังไงนะครับหลังจากที่เขาแผ่ เป็นใบเพออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูดูใบที่มีอาการนะครับ หลังก่อนหน้านั้นนะครับ ก่อนที่ผมยังไม่ทำยังไม่แก้นะครับ อ่านี่ครับ อันนี้จะเป็นใบ ใบแก่ใบที่เขาหล่นนะครับ อันนี้จะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ใบขนาดของใบ เท่านี้นะครับ แต่ก่อนนะครับที่ยังไม่แก้ อ่ามันอาจจะมีใบโตก็โตนิดหน่อยนะโตกว่านี้นิดหน่อยนะครับ นี่จะจะเป็นใบแบบนี้ เป็นใบเรียวๆเหมือนใบน้อยหนานะครับ ใบแห้งเวลาเรากำเนี่ยนะครับ มันจะออกลักษณะว่าเหมือนจะกรอบนะครับ มันจะไม่ยืดหยุ่นดีนะครับเพื่อนๆนี่นะ ผมมาหาสาเหตุก็น่าจะเกี่ยวกับอาการขาดน้ำให้น้ำตอนเช้า ตอนบ่ายโมงเนี่ยก็แห้งแล้วนะครับ โคกเขานะครับ นี่เป็นใบชุดที่สอง มาดูนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ตัวนี้ก็ลมนะครับ เนี่ย ยอดยอดชุดนี้นะครับ ออกจากนี่มานะครับนี่ออกจากนี่มาก็ประมาณคืบนะครับ ประมาณน่าจะคืบกว่าๆนะครับเนี่ยก็ยังไม่สุดนะครับ ก็ ถือว่าเป็นชุดใบที่ดีขึ้นมาดีขึ้นมาบ้างนะครับ อ่านี่ครับเหมือนกันนะครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่นะ วันนี้ก็มาติดตามดูตรงนี้นะครับ เกี่ยวกับใบชุดที่สองเนี่ย ว่าเขาจะมีอาการ ปกติหรือยังนะครับ ส่วนตัวผมแล้วผมคิดว่าน่าจะดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นเท่าที่เห็นนะครับ แต่ก่อนใบเล็ก ใบเล็กเรียว ตอนนี้ก็ใบโต รอบนี้ เนี่ย ชุดนี้ก็ ดูโตขึ้นมา ชุดนี้ใบใหญ่เลยนะครับ ใบใหญ่เลย วันนี้ก็อาจจะไม่มีเนื้อหาสาระอะไรมากมายนะครับ มาติดตามดูการแก้ไข เกี่ยวกับโคกทุเรียนแห้งนะครับขาดน้ำ ตอนที่ผมปรับแก้ไปก็ พอตัดรากมะม่วงนะครับก็จะมีการเกี่ยวกับว่าผสมดินนะครับเป็นดินหมักนะครับดินหมักผสมดินเศษดินลูกรังผมนี่แหละ ก็มาโรยนะครับโรยบางๆนะครับ แล้วก็จะมีดินดินมูลไส้เดือนด้วยนะครับผสมกัน โรยบางๆที่ใต้ทรงพุ่มนะครับเนี่ยดูหญ้าเขียวเลยนะครับเพื่อน หญ้าก็งามไวนะครับช่วงนี้ ยาวเดี๋ยวก็ได้ตัดอีกแล้ว หน้าฝนนะครับ อ่านี่ครับ มันก็อาจจะเกี่ยวกับหน้าฝนด้วยนะครับอ่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยแล้วก็ทำให้ ไนโตรเจนในอากาศมันเยอะแล้วก็ พอโดนฝนมันก็ทำให้โคกของเรานี่ชุ่มนะครับชุ่ม แล้วก็ทำให้ ระบบรากอะไรต่างๆมันก็เดินดีนะครับนี่ครับเพื่อนๆมันก็อาจจะมีผลนะครับ แต่ที่แก้ไปแน่นอนนะครับก็คือตัดรากมะม่วงเนี่ยก็เห็นผลทันทีนะครับ พุ่งเข้ามาเนี่ย เห็นผลเลยนะครับ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับเพื่อน ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้ คนเกษตรมือใหม่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ